ค่ะเริ่มต้นที่ดิฉันค่ะคุณค่ะเป็นเรื่องราวของคนมันๆค่ะที่เขาไปรวมตัวกันถึงขอนแก่นเลยทีเดียว
จ๋า
ว่าไปทำ
เชียว
ว้าว
อะไรล่ะ
งานอะไร
กับงานนี้ค่ะ Fat Fest มันถึงแก่นค่ะ
ว้าว
ซึ่งงานนี้เขาจัดเป็นครั้งที่3แล้วนะคะคุณขา
อื ม
เป็นการเอาศิลปินไปเล่นคอนเสิร์ตกันยกระเบิดความมันกันให้น้องๆชาวภาคอีสานเนี่ยได้สนุกสนาน
จ้ะ
อืม
กัน
แล้วนอกจากนี้มีอะไรแบบขายเลิศเลิศ
แล้วก็มีอะไรอีกไหมนอกจากคอนเสิร์ตแล้วอะ
ค่ะก็คือศิลปินเนี่ยเขาจะไปเปิดบูธขายของกันไงคุณ
ว้าว
คือศิลปินขายเองเลย
ขา ถูกต้องทำเองขายเองเลย
โอ้ยเลิศอ่ะไปตอนนี้ทันไหมคะ
เนี่ย ใจเย็นๆอยู่คุณคะถึงหนูไม่ได้ไปก็เหมือนได้ไปนั่นแหละ
ทำไมจ๊ะ
ทำไมล่ะ
เพราะมีผู้ชายจะพาเราไปค่ะเพราะสามหนุ่มเนี้ยนะคะเขาบอกว่าเขาจะพาไปเก็บภาพบรรยากาศในงานนี้เลยดีเดียว
ณเดชน์หมากโดมณเดชน์หมากโดม
ที่โด ใครอ่ะ
สามหนุ่ม The Jukks
เหมาะกับเธอ
อ่า
ดูผิดหวังอะเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
1 2 3 สวัสดีครับ พวกเรา The Jukks นะครับ ก็วันนี้เรามาอยู่กันที่ขอนแก่น วันนี้มีงาน Fat Festival นะฮะ เดี๋ยวให้วันนี้เราจะเป็นไกด์แล้วกันนะ พาเพื่อนๆชาว Hi End ทุกคนนะ ไปเดินเที่ยวกันดูว่าในเนี้ยเขามีอะไรกันบ้างนะฮะ เดี๋ยวตามเราไปดูเลยดีฝ่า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  ตอนนี้นะเรามาอยู่กันที่เวทีแรกนะ วันนี้มี 2 เวที จะมี outdoor กับ indoor นะ ใครที่แบบว่าชอบอะไรแบบโคลนๆเปียกๆหน่อยต้องอยู่ข้างนอกครับ ใครชอบอะไรแบบแอร์เย็นๆเข้าข้างในดีกว่าครับ เดี๋ยวเราไปต่อเลยดีกว่าครับ
ขอนอนรอ คอยนานแล้ว
คนเยอะมากครับวันนี้
ยังหาไม่เจอ คนดี
สาบานได้ว่าตรงนี้คือบูธขายซีดีนะ อันนี้คือบูธขายซีดีของเราสุดยอดแห่งความวินเทจนะครับ เรียกว่าแบกกระดินกันเลยวันนี้
สุดท้ายแล้วคงต้องยืนเวว่า ไม่เจอแล้วคนที่เราตาม
คนเยอะมากเข้าไปไม่ถึงจริงนะฮะ แล้วว่าตรงนี้คือเวทีมากกว่าเพื่อนนะครับเพราะสังเกตเห็นว่าคนเยอะมาก แอร์เอาไม่อยู่แล้วตอนนี้ ว่าไม่ใช่ใครที่ไหนนะข้างหลังเพื่อนเราเองครับ Slot Machine เล่นอยู่
อยากมีสักคนให้คอยห่วงหาเฝ้ารอทุกคืนจน
เราก็พาเพื่อนๆทุกคนนะ ชาว Hi End ไปดูกันรอบๆ แล้วว่างาน Fat ที่ขอนแก่นนี่มันมีอะไรยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยววันนี้พวกเรา 3 คนลาไปก่อน เดี๋ยวต้องไปเตรียมตัวก่อน warm ก่อน warm ไปแล้วครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ